ดวงใจสุดแสบตอนที่ 32 หลังจากที่ฟาเดียทะเลาะกับไทโอ ก็ไม่อยากเจอกับไทโออีก จึงใช้คำสั่งที่ต้องไปรับอันวาพร้อมกับไทโอ เข้าเมืองมาอยู่กับอันวาซะเลย แต่เพราะการมาที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า ทำให้อาจารย์เบียร์ ไม่ทันได้ตั้งตัว จะหลบก็ไม่รู้จะหลบไปที่ไหน หมออยู่ก็อยู่ที่โรงพยาบาล อาจารย์เบียร์ มาอยู่ที่บ้านผมได้ไงครับเนี่ย คืออาจารย์มาพักรักษาตัวน่ะ อาจารย์ถูกลอบทำร้าย ผมรู้ข่าวแล้วครับ แต่อาจารย์ควรอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอครับ แต่ทำไมถึงมาอยู่ที่บ้านของผม ก็หมอยูอยากดูแลอาจารย์ ก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยจะแล้วแต่เขา พี่ผมเนี่ยนะ ฟาเดียไม่อยากจะเชื่อ แต่อีกฝ่ายก็ยืนยันด้วยการพยักหน้า จริงๆนะฟาเดีย คือผม ครับผมก็แค่สงสัย แล้วฟาเดียล่ะ มีคำสั่งให้ผมมาอยู่กับอันวา ไม่ใช่ให้มารับเหรอ ไม่ใช่อะไรนะ คือผมดูแลศูนย์วิจัย ยังไงก็ต้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว รวมถึงรู้เรื่องของพี่ผมด้วยใช่ไหมครับ พูดอะไรอย่างนั้น อาจารย์เบียร์พูดอย่างเขินๆอย่าพูดถึงขนาดนั้นเลย แล้วที่อาจารย์ถูกทำร้ายเป็นฝีมือใครครับ จากที่ได้ฟังมาคร่าวๆน่าจะเป็นกลุ่มของไทโอ ถึงยังไม่มีการยืนยัน แต่ฉันก็ค่อนข้างมั่นใจ ทำไมเป็นเขาล่ะ ฟาเดียคงไม่เชื่อ ก็ไม่แปลกที่จะไม่เชื่อ ฟาเดียสนิทกับไทโอนี่ ไม่ใช่ผมไม่เชื่อแค่คิดไม่ถึงว่าเขาจะทำร้ายอาจารย์ นั่นสิ เขาจะทำร้ายผมทำไม อาจารย์เบียร์ก็สงสัยเหมือนกัน ไม่ต่างจากฟาเดีย แต่คงไม่นานคงจะได้รู้หลังจากคุยกัน อาจารย์เบียร์ ก็ขอตัว เพื่อไปรับหมออยู่ที่โรงพยาบาลและอันวาที่โรงเรียน คนไข้ที่ต้องไปรับหมอ คิดดีไม่ได้เลย หรือว่าอาจารย์เบียร์จะชอบพี่ชายของเขา ไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากนะฟาเดีย ฉันก็แค่ อยากตอบแทนหมอยูบ้างอะนะครับ อย่างนั้น อาจารย์ก็ไปรับพี่ผมนะครับส่วนอันวาผมจะไปรับเอง งั้นก็ดีเลย ผมก็อยากจะแวะซื้อของด้วยเหมือนกัน งั้นไปนะฟาเดีย ฟาเดียพยักหน้า มองอาจารย์เบียร์ที่เดินออกไป เขาเปิดโอกาสให้ขนาดนี้ ถ้าอาจารย์เบียร์ ก็ถือว่าพลาดเต็มที ทางอันวาที่อยู่ที่โรงเรียน ตอนนี้อันวามีเพื่อนใหม่หลายคน แล้ววิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานภายในห้อง แต่ในขณะที่วิ่งเล่นอยู่นั้น ทุกคนก็เบรกรวมถึงอันวาด้วย เพราะฟาโรห์มายืนขวางอยู่หน้าห้อง และดึงแขนอันวาออกไป อันวาก็เดินตามอย่างเสียดายเพราะกำลังสนุก พอนึกขึ้นได้ ว่าเป็นเวลาอาหารกลางวัน อันวา ก็หันมามองหน้าฟาโรห์ อันวาลืม ว่าต้องทานอาหารกลางวัน ไม่ต้องพูดแล้ว ตามมา เดี๋ยวอาหารจะเย็นซะหมด คำพูดที่แสนจะนุ่มนวล ขัดกับสีหน้าที่บึ้งตึง ทำให้อันวายิ้มเจือน โกรธเหรอ ไม่ได้โกรธ อันวา เล่นเพลินไปหน่อยอ่ะ เห็นแล้วว่าเล่นเพลิน ก็เลยต้องไปพาตัวมานี่ไง อันวาจะไม่ลืมอีกแล้วนะ แค่อือสั้นๆ ก็ทำให้อันวารู้แล้วว่าฟาโรห์ไม่ได้โกรธ แต่คนที่ กำลังโกรธก็คือดร.แสงชัย พอรู้ว่าฟาเดียเข้าเมือง เพื่อมาพบกับอันวา เขาก็ให้คนสะกดรอยตาม พอรู้ว่าฟาเดียออกจากบ้านดร.แสงชัยก็ขับรถมาดักรอ และขับตามรถของฟาเดีย จนมาถึงหน้าโรงเรียนของอันวา สิ่งที่ดร.แสงชัย สิ่งที่เขาทำไม่ได้ แต่ฟาเดียทำได้ คือไปรับอันวาที่โรงเรียน ทางฟาเดียรู้ตัวว่าถูกสะกดรอยตามก็ตอนที่ดร.แสงชัย โทรหาบอกว่ารถของตัวเอง จอดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เขาอยากจะเจอกับอันวา ฟาเดียตอบตกลง เพราะคิดว่าดร.แสงชัย คงไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดี ต่ออันวา ต่อให้จะรู้ว่าเขาไม่ได้แค่อยากเจอ แต่มีจุดประสงค์อื่น ทางฟาโรห์ที่ออกมาไม่ทันส่งอันวา มีรถขับตาม รถของอันวาไป ด้วยความสงสัย จึงสั่งคนให้ตามไปทันที ทางดร.แสงชัยนัดเจอกับฟาเดียที่ร้านอาหาร ทันทีที่ อันวาเห็นดร.แสงชัยก็ถึงกับตกใจ พอหน้าตาของดร.เหมือนกับพ่อสมพรของอันวามาก หวัดดี นี่ลุงแสงชัยเอง พี่ชายของพ่อเรา จริงเหรอ อันวาไม่เห็นรู้เลย ไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอก เพราะเจ้านั่นมันเกลียดลุงจะตายไป ทำไมถึงเกลียด ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ก่อนที่ดร.แสงชัยจะตอบ ฟาเดียก็ชิงพูดขึ้นมาก่อน ว่าไปคุยกันโต๊ะอาหารจะเหมาะกว่า แล้วตอนนั้นดร.แสงชัยก็ไม่ได้ตอบอันวา มันดีแล้ว ฟาเดียไม่อยากให้อันวามีภาพจำที่ไม่ดีกับคำพูดของด็อกเตอร์ ไงเราเรียนหนังสือสนุกไหม สนุกครับ ไปอยู่กับลุงไหม คำถามนี้ทำให้อันวา มองหน้าดร.แสงชัย แล้วก็หันหน้าไปมองฟาเดีย ด็อกเตอร์ เร็วเกินไปไหมครับ ถึงด็อกเตอร์อยากจะทำอย่างนั้น แต่ด็อกเตอร์คงไม่ทำจริงๆใช่ไหมครับ ก็ไม่แน่นะ เพราะฉันไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใคร ไม่ อันวาไม่ไป ไม่ไปกับลุง อันวาจะอยู่กับพ่อ อันวาพูดพร้อมกับลุกขึ้นทำท่าจะวิ่ง ยังดีที่ฟาเดียคว้าตัวน้องไว้ได้ก่อน ร่างเล็กๆป้อมๆร้องไห้โฮ ไม่ไปจ้ะไม่ไป จุดลองนะเด็กดี ไม่ไปไหนทางนั้นแหละ ยังไงพี่ก็ไม่ยอมให้อันวาไปอยู่กับใคร จริงนะ จริงจ้ะฟาเดียพูดแล้วก็หันมามองหน้าดร.แสงชัยที่ยังคงสงบนิ่ง ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกันแน่ แต่ตอนนี้อันวาเริ่มงอแงทำให้ฟาเดียขอพาตัวอันวากลับก่อน แต่ด็อกเตอร์ไม่คิดจะปล่อยฟาเดียกับอันวาไปง่ายๆ เพราะต่อไปอาจไม่มีโอกาสอีกเลย หรือไม่ก็ยากยิ่งกว่านี้ แต่อยู่ๆไทโอก็โผล่มา ไทโอคงตามฟาเดียมาสวัสดีครับด็อกเตอร์ ผมมารับฟาเดียกับอันวา พวกเราก็กำลังจะกลับเหมือนกัน ใช่ไหมฟาเดีย นี่เสือปะจระเข้ชัดๆ แต่ถึงยังไง ไปกับไทโอก็ดีกว่า ไปกับด็อกเตอร์แสงชัย ครับ พวกเรากำลังจะกลับพอดี งั้นขอตัวเลยนะครับ ฟาเดียพูดพร้อมกับ อุ้มอันวา โดยมีไทโอเดินตาม ไทโอเดินตามฟาเดียมาที่รถ ไปรถฉัน แต่ฉันขับรถมา ถ้านายอยากตามก็ขับตามมาแล้วกัน ก็ได้ ทำไมไม่บอกว่าจะมาหาอันวา ก็ยังไม่ถึงเวลาที่อันวาจะกลับบ้าน ทำไมต้องบอก ได้ งั้นไปถึงบ้านแล้วค่อยคุยกัน ไทโอขับรถตามฟาเดีย จนมาถึงบ้าน แต่ไม่มีโอกาส ได้อยู่กับฟาเดียหรือพูดอะไรกันตามลำพัง อันวากำลังฟ้องไทโอ เรื่องด็อกเตอร์แสงชัย จะพาตัวน้องไปอยู่ด้วย แล้วน้องก็กลัวมาก ไทโอยิ้ม ถ้าอันวาไม่อยากไป ก็ไม่มีใครพาตัวไปได้ทั้งนั้นแหละ และเขาเป็นลุงของอันวาจริงหรือเปล่า เป็นจริงๆ แย่จัง มีลุงแบบนี้ด้วย ไม่ต้องกลัวนะอันวา มีพี่อยู่ทั้งคน อันวาไม่กลัวหรอก ยิ่งอยู่กับพี่ฟาเดีย อันวายิ่งไม่กลัว พี่ฟาเดีย คุ้มครองอันวาไม่ได้ตลอดหรอก ไม่เหมือนพี่เข้าใจไหม นายพูดอะไร พูดอย่างนี้ อันวาจะมองฉันยังไง ก็ฉันพูดเรื่องจริง พี่ฟาเดียอย่าโกรธเลยนะ ยังไงพี่ฟาเดีย ดีที่สุดในโลกสำหรับอันวาเลย ไม่เป็นไร ก็ปันใจไปให้คนอื่นซะละ อันวา แล้วพี่ล่ะ อันวาก็ไม่ต้องตอบหรอกเด็กดี ไปอาบน้ำกับพี่เถอะนะ ครับ อันวาเดินขึ้นไปอาบน้ำกับฟาเดีย ไทโอหงุดหงิดนัก นี่อะไรกัน แม้แต่อันวา ก็ไปรักอันวาซะแล้ว แถมมากกว่าเขาซะด้วย แต่คนที่กำลังพยายามทำให้หมอยูสนใจ และคิดจะรักตัวเองบ้างก็คืออาจารย์เบียร์ เขาบังคับพาหมอยูมาช้อปปิ้ง ซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ย ก็ซื้อให้หมอนั่นแหละ ตอบแทนที่ช่วยดูแลฉัน ฉันต้องรีบกลับไปดูแลอันวาคงไม่ต้องรอฟาเดียก็อยู่ทั้งคน เรากลับช้าหน่อยก็คงไม่เป็นไร คุณไม่เป็นแต่ผมเป็นนี่ ผมจะกลับ กลับก็กลับ แต่แวะทานข้าวก่อนได้ไหม ผมหิวมาก ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย นี่คุณ คุณไม่สงสารผมบ้างเหรอ งั้นก็ได้ ฉันโทรไปบอกฟาเดียก่อน ดูเหมือนมันจะง่าย แต่มันก็ไม่ง่ายเลย อาจารย์เบียร์ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ให้หมอยูสนใจเขาบ้าง เขาก็เลยพาหมอยูมาที่บ้านของตัวเอง ที่บ้านใครอะคุณ ทำไมคุณถึงพาผมมาที่นี่เนี่ย บ้านผมเอง เข้าไปก่อนสิหมอ นี่คุณโกหกผมทำไมเนี่ย ไม่ได้โกหกนะ เพียงแต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นที่บ้านมันน่าจะสะดวกกว่า ถ้ามันสะดวกถึงขนาดนั้นทำไมคุณไม่มาพักฟื้นที่นี่ แทนที่จะเป็นบ้านของผม ก็ที่นั่นไม่มีหมอนี่คุณ คุณจะให้ผม นอนเจ็บอยู่คนเดียวเหรอ คนเจ็บที่ไหนตลอนตลอนไปทั่ว ก็เพราะไปรับคุณ ถ้าผมไม่ไป ผมก็อดห่วงไม่ได้ ทุกทีผมก็กลับเอง ไม่ต้องให้ใครมาคอยเป็นห่วง นั่นมันเมื่อก่อน แต่ตอนนี้คุณมีผมแล้ว ผมเป็นห่วงคุณมากรู้ไหม มาเป็นห่วงผมทำไม ก็ผม นี่คุณไม่รู้เหรอว่าผมรู้สึกไงกับคุณ อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ได้ไหม ผมหิวแล้ว ไหนบอกว่าจะพามากินข้าวไง ครับ ผมให้คนเตรียมไว้แล้ว เชิญทางนี้ครับ แม้จะเสียดายที่ไม่ได้สารภาพความในใจ ก็ไม่เป็นไร เพราะดูแล้วหมออยู่ก็ยังไม่พร้อม รับฟังคำสารภาพรักจากเขา ทางหมออยู่ ที่ยังแคลงใจเรื่องอาจารย์เบียร์ ที่อาจารย์เบียร์พยายามเข้าใกล้เขา คงจะหวังผลประโยชน์จากเขาสามพี่น้อง ยิ่งเขาเป็นคนของหน่วยงานรัฐ ไม่มีทางที่เขาจะช่วยใคร โดยไม่หวังผลประโยชน์ แล้วตอนนี้เขาก็มีอำนาจในมือ อำนาจ ที่สามารถสั่งพวกหมออย่างพวกเขาทำอะไรก็ได้ แม้แต่ตอนนี้ อาจารย์เบียร์ก็มีคำสั่งย้ายเขาได้ทุกเมื่อ นับประสาอะไร แค่นักศึกษาอย่างฟาเดีย ไม่ทานเหรอหมอ ครับ เพราะถ้าหมอไม่ทาน ผมจะคิดว่า หมอหลอกผมนะครับ ผมไม่ได้หลอกคุณ ผมหิวจริงๆ เพียงแต่อะไรครับ หรือว่าไม่ชอบอาหารพวกนี้ อย่าคิดแทนคนอื่นสิครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร ผมกำลังจะตอบคุณอยู่แล้ว คุณก็พูดแทรกขึ้นมาซะก่อน ขอโทษครับ ไอ้ผมมันเป็นคนไม่ค่อยมีมารยาท